สวัสดีนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับ ท่านหน่วยงานนะครับ ท่านผู้บริหารนะครับ จากหน่วยงานภาครัฐนะครับ แล้วก็ภาคเอกชนนะครับ ผู้มีส่วนร่วมในการจัดงานวิ่งเดินวิ่งการกุศลในครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับกระผมขออนุญาตเข้าสู่ในช่วงของพิธีการงานแถลงข่าว งานวิ่งสร้างบุญวังนาคราชรันประจำปี 2566 เพื่อสร้างโรงพยาบาลนาคราชนะครับ ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้นะครับจะมีการขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมนะครับ 2566 นะครับ จะเริ่มกิจกรรมตั้งแต่ตี 5 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งเราจะมีพิธีเปิดด้วยนะครับ ในส่วนของสาระสำคัญเดี๋ยวเราจะแจ้งในส่วนของการแถลงข่าวให้ทราบนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับกระผมขออนุญาตนะครับ เรียนเชิญท่านอาจารย์แห้วนะครับ หมอดูเทวดานะครับ ท่านประธานมูลนิธิศาลเจ้าพ่อนาคราชนะครับ ได้กล่าวถึงความเป็นมาของศาลเจ้าพ่อนาคราชรวมถึงการสร้างโรงพยาบาลนาคราชครับผม
ครับวันนี้อาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณท่านสจชำนาญและท่านนายกวรสิทธิ์สมาการท่านนายกสันตินะครับนะท่านอาจารย์ท่านกำนันนะครับนะโสภณทัพแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยแล้วก็ทุกท่านนะครับนะแล้วก็ศิษยานุศิษย์สารนคราชทุกคนนะครับวันนี้แล้วก็สื่อมวลชนทุกช่องนะครับแล้วก็ ทีมงานที่จัด ในการวิ่งเพื่อการกุศลซึ่งสารนคราชนี้ก็ไม่ได้เป็นของอาจารย์แห้วนะเป็นของ ประชาชนแล้วก็เป็นของพระพุทธศาสนานะอนาคตอาจารย์แห้วตายแล้วหรือยังอยู่ก็อาจารย์แห้วก็ช่วยทำให้เต็มที่นะไหนๆฟ้าดินส่งมาแล้วที่จริงอาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณศิษยานุศิษย์ทั้งที่จากไปแล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันณวันนี้แล้วก็ที่ท่านได้ลงสมัครวิ่งนะครับหรือท่านใดอยากจะ วิ่งนะผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็หลายๆท่านนะครับแล้วก็ ท่านนายกทั้งสองนะครับนะสองที่นะครับนะทั้งจันเสนแล้วก็พะใหญ่ก็ทุกท่านนั้นอาจารย์เองก็ ไม่มีอะไรเพราะว่าอีกหน่อยอาจารย์แห้วตายแล้วนะทุกคนก็แม้กระทั่งวงตระกูลอาจารย์แห้วลูกหลานอาจารย์ก็เหมือนกันคนไหนที่ทำบุญทันอาจารย์ก็เอาไปที่ไม่ทันเธอก็ต้องไปอยู่ข้างหลังนะอาจารย์บอกทุกคนนะแม้กระทั่งอาจารย์แห้วญาติอาจารย์แห้วด้วยนะอาจารย์พูดได้กับสื่อได้เนี่ยจะรู้จักอาจารย์แห้ว สื่อหลายคนก็รู้จักอาจารย์แห้วนะอาจารย์บอกทุกคนแม้กระทั่งลูกอาจารย์พามาเกิดคนไหนที่ไม่ได้ทำบุญตามอาจารย์เธอไม่ทำบุญตามเธอก็ต้องไปอยู่เวลาจากกันไปแล้วนะเธอก็ต้องไปอยู่อีกภพหนึ่งเราก็อยู่อีกภพหนึ่งเราคงช่วยเธอไม่ได้ นะอาจารย์พูดเสมอว่าใครเป็นศิษย์อาจารย์แห้วห้ามทำบุญกับอาจารย์แห้วคนเดียวต้องไปทำบุญวัดข้างบ้าน อย่างน้อย ซื้อชามสักใบหนึ่งช้อน นะแล้วบอกแล้วเป็นศิษย์อาจารย์แห้วห้ามด่านะพระมหากษัตริย์ห้ามด่าพระพุทธเจ้าห้ามด่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะห้ามด่าแผ่นดินวันนี้เธอมีกินได้เป็นพัน ล้านหมื่นล้านแม้กระทั่งอาจารย์ด้วย แต่ถ้าติดเตียงก็ไม่มีค่า วันนี้อาจารย์แห้วมีลูกมาเกิด ติดยาก็ไม่มีค่านะ หาไปก็ไม่มีประโยชน์ วันนี้หาสมบัติไว้ตั้งเยอะ นะแม้กระทั่งวงตระกูลอาจารย์และลูกศิษย์อาจารย์สอนทุกคน หาไม่ต้องเยอะเป็นหมื่นหมื่นล้านต่อสู้กับสังคมมากมาย แต่ทำไม ลูกตื่นตั้ง5 โมงเย็นหาไปทำไมนะหาไปก็เป็นอะไรของลูกเขยลูกสะใภ้เอาไปกินหมด เราเนี่ยเป็นหนี้แบงก์ตั้งเยอะแยะนะงั้นอาจารย์ก็ไม่ค่อยพูดธรรมะมาก วันนี้อาจารย์ก็ขอขอบคุณหน่วยงานแล้วก็ท่านนายกทุกท่านแล้วก็กำนันและผู้ใหญ่บ้านนะ อาจารย์เองก็ไม่มีอะไรอาจารย์สั่งทำโลงศพให้หมดอาจารย์ดูดวงมานานอาจารย์รู้ว่าอาจารย์อยู่กี่วันกี่ปีครูบาอาจารย์ก็รู้หมดนะงั้นอาจารย์ก็ไม่ได้เก่งต้องมีคนเก่งวันนี้อาจารย์ก็เชิญชวนนะใครมีโอกาสอยากมาร่วมวิ่งเพื่อการกุศลศาลนาคราชแล้วตัวโรงพยาบาลนี้ออกเป็นโพลีคลินิกที่สวยงามไม่ได้เอาแบบมาให้ดูเพิ่งเสร็จแล้วอาทิตย์หน้าบริษัทจะเข้าทำงานอันนี้จ้างบริษัททำหมดเลย บิวทั้งหมดบริษัทบิวไปเลยนะก็ขอบคุณทั้งประเทศมาเลเซียฮ่องกงสิงคโปร์ เกาหลีเวียดนามกัมพูชาอาจารย์สร้างทั้งหมดตอนนี้16ประเทศที่เกี่ยวพันนะนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับนะใครมีโอกาสนะ ถ้าใครทำบุญกับอาจารย์แห้วเรื่องมากก็ไปทำที่อื่นอาจารย์แห้วไม่เอานะ มีทำบุญ10 ล้านขึ้นมาอาจารย์ยังเคยกระแทกหน้าทั้งถุงนะเนี่ยออกสื่อได้ไปถามได้เลยอาจารย์แห้วไม่คือศาลเจ้านี้สร้างเสร็จก็ได้ไม่เสร็จก็ได้ไม่เกี่ยวกับอาจารย์แห้ว คือบุญแค่นี้ก็แค่นี้คนไหนว่าเอ๊ะอาจารย์สร้างแล้วถ้าไม่เสร็จทำไงเฮ้ยเธอพูดต่อเธอก็ไปทำต่อเลยอาจารย์ไม่เอาหรอกคืออาจารย์ได้แค่นี้ก็ได้แค่นี้นะจำไว้นะอาจารย์ก็ไม่ได้เก่งต้องมีคนเก่งกว่าอาจารย์แห้วแล้วก็ต้องมีคนเหนือกว่าเราวันหนึ่งก็ต้องมีใบไม้มาเปลี่ยนใบอาจารย์ก็เหมือนกันวันนี้ฟ้าดินให้อาจารย์มาดูดวงได้อาจารย์ก็ดูได้หน่วยงานหรืออาจารย์แห้วยังอยู่นะแม้กระทั่งโทรมาที่ศาลเจ้าอาจารย์ยังต้องบอกเลยว่าเธอจะใส่รองเท้าเธอต้องก้มดูไม่ใช่ของเท้าเธอเธออย่าไป นะของอะไรที่ศาลเจ้าหรือของวัดนะหรือของอะไรก็ช่างที่เขาไม่อนุญาตถ้าเขาอนุญาตเธอไปได้เลยจะขนไปอะไรก็ขนไปนะวันนี้ต้องอาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณท่านสจด้วยนะครับแล้วก็ท่าน นะหลายๆท่านที่ดูแลอาจารย์แห้วนะครับวันนี้ก็เรียนเชิญเนาะให้มาใครอยากมาร่วมวิ่งนะครับนะอาจารย์เองกรรมการก็นะจัดให้นะแล้วก็ทุกคนนะที่อยู่ตรงนี้หรือสื่อที่อยากมาหรือใครวิ่งไม่ไหวอยากร่วมบุญก็ให้หน่วยงานส่งเสื้อไปก็ได้นะอยู่ไกลก็ไปได้นะก็ขอบคุณครับถ้าเกิดอาจารย์แห้วพูดแล้วไม่ถูกอกถูกใจถูกจริตถูกอารมณ์ต้องขออภัยขอให้ทุกคนที่ได้ร่วมการวิ่งการกุศลครั้งนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับและร่ำรวยแล้วก็ เงินของท่านอาจารย์ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะศาลเจ้านี้สร้างจริงๆเต็มเลยนะประมาณ11 ปีได้ อาจารย์ก็ไม่ได้หยุดนะเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้อยู่เกือบทุกวันนะก็ขอบคุณทุกท่านขอให้บุญกุศลที่อาจารย์ทำและที่เป็นความ ก็ขอให้ถึงท่านทั้งหลายส่วนที่ไม่ดีอาจารย์แห้วรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเหมือนท่านสจท่านนายก ทุกท่านแล้วก็ท่าน ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กำนันทุกที่นะการเป็นหัวหน้าเนี่ยไม่ใช่ของง่ายอาจารย์แห้วบอกนะไม่ใช่ของง่ายไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะอาจารย์แห้วบอกให้ไม่ใช่ของง่ายนะนั้นก็ ต้องมีผู้ใหญ่ที่ท่านนะ นั่งเป็นแกนกลางให้พวกเราก็ต้องช่วยกันเป็นขาเป็นแขนเป็นใบไม้เป็นกิ่งพ่อแม่ตั้งบ้านให้เราก็ต้องไปต่อยอดนะไปช่วยจ่ายค่าไฟบ้างนะช่วยท่านทำอะไรบ้างเนี่ยอย่างเงี้ยบ้านมันก็เจริญแต่ถ้าว่าเฮ้ย ทำไมสจไม่ช่วยเลยสจก็จะตายแล้วนะนายกก็เหมือนกันนายกก็จะมีแกนกลางนะอาจารย์บอกทุกคนใครเป็นนายกของประเทศไทยได้อาจารย์ก็ประยุทธ์ได้แต่ฟ้าดินไม่เลือกเหมือนเนี้ยอาจารย์เนี่ยฟ้าดินไม่เลือกมาดูดวงทำไงก็ไม่ได้หรอกให้ตามองทะลุไงก็ไม่ได้จะดูคนเป็นพันเงี้ยมันยากนะต้องขอขอบคุณทุกคนนะสวัสดีครับ
ครับและก็ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านชำนาญเหลืองบำรุงนะครับท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับได้กล่าวถึงการให้การสนับสนุนและเชิญชวนนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานวิ่งในครั้งนี้ครับ
ครับผมก็ถือโอกาสนี้นะครับประชาสัมพันธ์ฝากไปทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มา ร่วมงานแถลงข่าวนะครับวิ่งสร้างบุญนะครับสร้างวังนาคราชนะครับศาล โดยศาลเจ้าพ่อนาคราชนะครับอย่างที่อาจารย์แห้วได้บอกไปแล้วนะครับวันนี้วัตถุประสงค์ของพวกเรานะครับที่พวกเรามาร่วมมือร่วมใจกันนะครับ หลังจากอาจารย์ได้สร้างศาลเจ้าแล้วนะครับสร้างอาคารที่เป็นเราเตรียมไว้ทำเป็นโรงพยาบาลแล้วนะครับวันนี้ก็ยังขาดในส่วนของอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับเครื่องมือทางการแพทย์แล้วก็ ตกแต่งต่างๆในส่วนของอาคารตรง ที่เราจะทำเป็นโรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่อาจารย์แห้วบอกนะครับว่าเป็นศิษย์อาจารย์แห้วแล้วก็ต้องมาร่วมสร้างบุญด้วยกันนะครับจากอาจารย์แห้วด้วยร่วมบุญกับอาจารย์แห้วด้วยและร่วมบุญกับ วัดข้างเคียงด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมในฐานะเป็นผู้นำนะครับฐานะเป็น นะครับก็ถือโอกาสนี้นะครับเชิญชวนนะครับผ่านทางสื่อทุกช่องนะครับไปยัง พี่น้องนะครับจังหวัดใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่อำเภอตาคีก็ดีอำเภอใกล้เคียงก็ดีนะครับพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีก็ดีนะครับอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีแล้วก็ ฝากไปยังพื้นที่ทุกพื้นที่นะครับที่ได้รับชมทางการประชาสัมพันธ์การแถลงข่าวของเราในวันนี้นะครับว่าวันนี้เป็นการวิ่งนอกจากจะ ได้สุขภาพแล้วได้ทำบุญแล้วนะครับที่สำคัญเราได้มาร่วมกันนะครับเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้อาจารย์แห้วนะครับแล้วเราก็มา นะครับเพื่อจะสร้างสิ่งดีๆให้กับพื้นที่ตำบลเกษตรของพวกเรานะครับเพื่อจะมีโรงพยาบาลนะครับอย่างที่บอกถ้ามีโรงพยาบาลมันก็จะมีสิ่งต่างๆนาที่จะเจริญตามเข้ามานะครับวันนี้ไม่ว่าทางการแพทย์ก็ดีก็จะทำให้พวกเราเนี่ยนะ คนเกษตรหรือพื้นที่ใกล้เคียงได้มาใช้บริการนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสบอกบุญทุกท่านนะครับแล้วก็โอกาสเชิญชวนในฐานะเจ้าบ้านนะครับเราทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะครับในวันที่5มีนาพุทธศักราช 2566 นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับวันนี้ยังรับสมัครนะครับทราบข่าวว่ามีสมัครอยู่3ระยะทางนะครับ3กิโล5กิโลและ10กิโลนะครับก็วันนี้นะครับก็ถือโอกาสนี้แล้วกันนะครับประชาสัมพันธ์และเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมนะครับงานวิ่งการกุศลกับศาลเจ้าพ่อนาคราชนะครับเพื่อสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลด้วยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านรณสิทธิ์นะครับสมัครการนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจันเสนอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ กล่าวถึงการให้การสนับสนุนและเชิญชวนนะครับ ผู้สนใจเข้าร่วมวิ่งในครั้งนี้ครับ
ครับก็ต้องขอสวัสดี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในศาลเจ้าพ่อนาคราชทุกท่านนะครับ งานจัดการเดินวิ่งเป็นของอาจารย์แห้วที่จะจัดขึ้นในวันที่ 5 มีนาคมเวลา 0.500 น.หรือตี 5 เรานะฮะก็จะวิ่งอยู่ 3 ระยะครับก็ตรงนี้ผมก็ขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเชียงเสนนะตำบลใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นตาคีหรือว่าจะเป็นลพบุรีนะครับก็เชิญชวน งานนี้ก็จะมีท่านผู้ว่าชยันสิริมาศนะฮะเป็นประธานในการเปิดวิ่งครั้งนี้ครับก็เงินรายได้ที่ได้มา ทางอาจารย์แห้วนี่จะทำสร้างโรงพยาบาลจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์นะฮะเพื่อ มาดูแล ชาวตำบลเชียงเสนตำบลใกล้เคียงนะครับที่ เดินทางไปมาลำบากนะฮะที่ติดต่อกับทางโรงพยาบาลที่บางคนนี้อาจจะไปโรงพยาบาลกรุงเทพ แต่เนี้ยเราจะมีแพทย์อยู่ใกล้บ้านก็จะต้องมารักษาที่ ศาลเจ้าพ่อนาคราชเรานะครับตอนนี้ผมก็ต้องขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มาร่วมช่วยกันนะฮะ ทำบุญนะฮะในการวิ่งการกุศลนะฮะเพื่อหารายได้สร้างโรงพยาบาลซื้อเครื่องมือแพทย์ครับผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับไม่ว่าตำบลใกล้เคียงนะฮะไม่ว่าจะเป็นบ้านหมี่ลพบุรีตาคีนครสวรรค์หรือตำบลใกล้เคียงนะฮะไม่ว่าสิงห์บุรีนะครับเชิญชวน มาออกกำลังกายกันนะฮะได้บุญด้วยได้กุศลด้วยนะครับแล้วก็ได้รอยยิ้มนะฮะได้ความภาคภูมิใจนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างโรงพยาบาล ศาลเจ้าพ่อนาคราชเรานะครับครับผมก็ต้องขอเชิญชวนครับขอสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านสันติจำปาแดงท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ใหญ่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ กับผมนายสันติปัจจำบาแดงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ใหญ่นะเขตอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ กับผมเนี่ยเขตติดต่อของผมเนี่ยติดต่อกับ ตำบลพินเสนนะฮะ ขึ้นกับจากอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ นะครับ อาจารย์ได้เชิญให้ผมมา แถลงข่าวด้วยวันนี้นะครับ ก็เป็นเขตที่ ติดต่อตำบลใกล้เคียงนะครับถ้าเส้นทางผ่านไปเขตผมที่จะวิ่งนะครับ ผมก็จะอำนวยความสะดวกให้นะครับแล้วก็จะจัดปรับปรุงภูมิทัศน์ นะครับถนนหนทาง นะครับเพราะมันเขตติดต่อผมก็ต้องรับผิดชอบให้ นะครับการนักวิ่งจะได้มีความปลอดภัยอะไรนะครับผมก็จะจัดเจ้าหน้าที่ ไว้อำนวยความสะดวกไว้ให้ตลอดเส้นทางถ้าเข้าไปในเขตผมนะฮะเขตติดต่อ นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับขอบพระคุณมากครับผม
และลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านสุรพลบุญทรัพย์นะครับท่านกำนันตำบลจันเสนอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับได้กล่าวถึงการให้การสนับสนุนและเชิญชวนนะครับเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ครับผมก็ขอขอบสื่อมวลชนทุกแขนงครับ ผมนายสุรพล บุญทรัพย์นะครับกำนันตำบลจันเสนนะครับ ขอเชิญชวนครับ ศิษยานุศิษย์ของอาจารย์แห้วนะครับ วิ่งการกุศลเพื่อหาทุนรายได้นะครับ ซื้อเครื่องมือทางการแพทย์นะครับ เฉพาะศาลเจ้าพ่อนาคราชครับไม่ได้ซื้อเครื่องมือทางการแพทย์อย่างเดียวนะครับที่ผมเห็นก็คือ สถานที่จอดรถนะครับ เพราะ สถานที่จอดรถ ของศิษยานุศิษย์ที่จะมาหาอาจารย์แห้วนะครับ คับแคบมากครับ ผมทราบว่าท่านอาจารย์มีโครงการที่จะ หาสถานที่ไว้จอดรถ จึงขอเชิญชวนนะครับ ให้ศิษยานุศิษย์ครับร่วมกันทำบุญ ในการวิ่งการกุศลสร้างโรงพยาบาลนะครับ และเพื่อขอ ซื้อ จัดหาสถานที่จอดรถให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับพี่ๆสื่อมวลชนมีข้อซักถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ต้องบอกว่าวันนี้คิวของท่านอาจารย์วันนี้มีผู้ศิษยานุศิษย์มาหลัก 3,000 คน นะครับณเวลานี้ครับต้องบอกว่าณเวลานี้นะครับ ดังนั้นนะครับก็ผมขออนุญาตนะครับสรุปในส่วนของการชี้แจงในคร่าวๆนะครับก็คืองานวิ่งสร้างบุญวังนาคราชรันนะครับเพื่อสร้างโรงพยาบาลนาคราชเราจะจัดขึ้นวันอาทิตย์ที่5มีนาคมนะครับพุทธศักราช2566นะครับ เวลานะครับเราจะมีทั้งหมด3ระยะนะครับในการวิ่งนะครับคือระยะมินิมาราธอน10กิโลนะครับเราจะปล่อยตัวตอน6โมงตรงนะครับระยะ fun run นะครับระยะ fun run 5กิโลนะครับเราจะปล่อยตัว 6:15 นะครับแล้วก็ระยะ Family Run หรือว่าเดินวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับคือ3กิโลนะครับเราจะปล่อยตัว 6.30 น.นะครับ โดยระยะนี้ท่านอาจารย์นะครับจะเป็นผู้นำนะครับนักวิ่งนะครับ ผู้ว่าด้วยแล้วก็ที่สำคัญครับซึ่งในงานครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านชยันสิริมาศนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์มาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับแล้วก็มอบรางวัลให้กับผู้ชนะในการแข่งขันนะครับ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นะครับกล่าวขอบคุณสื่อมวลชนชมรมวิ่งช่างภาพนะครับแล้วก็นักวิ่งที่สมัครเข้าร่วมโครงการรวมถึงนักวิ่งที่ยังลังเลอยู่ครับอาจารย์ครับ
ครับอาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณท่านสจแล้วก็ท่านนายกทั้งสองตำบลนะครับแล้วก็ท่านกำนันแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สื่อมวลชนแล้วก็ศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะทั้งที่นั่งอยู่และที่อยู่ชมรายการสื่อมวลชนทุกท่าน จริงๆแล้วอาจารย์แห้ว ไอการวิ่งเนี่ยเพื่อการกุศลนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วอาจารย์แห้วมีกิจกรรมใดๆเนี่ยส่วนใหญ่ อาจารย์อยากให้คนน่ะมารักกันมากกว่าช่วยเหลือกัน แล้วก็มาพบปะที่สามารถที่จะต่อ ธุรกิจการงานไปพร้อมๆกันแล้วก็ จริงๆส่วนที่วิ่งทำบุญนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง นะก็ต้องขอขอบคุณแต่จริงๆแล้วอาจารย์อยากให้คนเรารักกันมากกว่าแล้วก็มีความสุขนะเราสุขไม่กี่ปีเดี๋ยวเราก็ไปนะส่วนใหญ่ทุกข์เยอะกว่าสุขนะเหมือนวันนี้อาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณสื่อแล้วก็ทุกท่านที่ได้ร่วม มาในการแถลงข่าวที่ให้ทุกท่านอยากมาวิ่งวันที่5นะครับนะ5มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับนะก็ขอให้คนมีความสุขร่ำรวยนะครับแล้วก็ท่านใดอยากจะสมัครนะก็ตาม เพจนี้เลยนะครับนะเพจที่วิ่งนะครับนะส่วน ที่จะจัดนั้นท่านนายกทั้งสองท่านก็แล้วก็ส่วนหน่วยงานเขาก็มีจัดอยู่แล้วนะครับนะส่วนอาหารทางสำนักราชก็มีจัดไว้อยู่แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ร่วมบุญในการจะวิ่งหรือจะทำบุญในที่ทิศทางใดในประเทศสยาม ที่ไหนก็ได้ที่เป็นบุญนะครับไม่เฉพาะศาลนาคราชอาจารย์บอกแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาคิดเงินก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมาจะเดินทางไปที่ทิศทางใดก็ขอให้ปลอดภัยและบุญกุศลที่ท่านทำแล้วจงได้ถึงองค์พระศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าราชวงศ์จักรีทุกองค์คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายและขอบุญครั้งนี้จงสำเร็จแก่ท่านในทุกภพทุกชาติเกิดภพภูมิใดก็ขอให้เป็นคนที่มีสุขภาพอนามัยแข็งแรงทุกท่านทุกประการนะครับ